เรื่องของพระสารีบุตร ถามตอบปัญหาพราหมณ์ข้าราชการ ผู้กระทำการโกงกิน ทุจริตต่อแผ่นดินและประชาชน ในสมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ ท่านพระสารีบุตร ได้เที่ยวจาริกไปในทักษิณาคีรีชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ ที่กรุงราชคฤห์ ได้ออกไปหาท่านพระสารีบุตร ที่ทักขิณาคีรีชนบท ท่านพระสารีบุตรจึงได้ถามถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุสงฆ์ ทราบว่าเป็นสุขสบายดี จึงได้ถามถึงท่านอัญชานีพราหมณ์ ที่อยู่ใกล้ประตูตันทุนปาละ ในกรุงราชคฤห์ พระอาคันตุกะรูปนั้นก็บอกว่า ท่านอัญชานีพราหมณ์สบายดี แต่ภรรยาของเขา ซึ่งเป็นหญิงที่มีศรัทธาตายเสียแล้ว เขาได้ภรรยาใหม่เป็นหญิงไม่มีศรัทธา เขาอาศัยพระราชาเที่ยวปล้นพวกพราหมณ์และคหบดี อาศัยพวกพราหมณ์ และคหบดีปล้นพระราชา นั่นก็หมายถึงเมื่อพระราชารับสั่ง ให้เขาไปเอาข้าวกล้าบางส่วนมาจากคนทั้งหลาย โดยไม่ให้เบียดเบียนคนเหล่านั้นให้เดือดร้อน แต่ท่านอัญชานีพราหมณ์ผู้เป็นดังข้าราชการ ทำงานให้พระราชากลับไปรีดนาทาเรน เอาข้าวกล้ามาเสียทั้งหมด แม้คนเหล่านั้นจะอ้อนวอนขอร้อง ว่าถ้าเอาข้าวกล้าไปหมด พวกเขาย่อมเดือดร้อนเพราะไม่มีข้าวกล้าจะทำนา แต่พราหมณ์ก็ไม่ฟัง อ้างว่าเป็นคำสั่งของพระราชา เพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นจึงกล่าวว่า ท่านอัญชานีพราหมณ์ อาศัยพระราชาปล้นพราหมณ์และคหบดี เมื่อครั้นพราหมณ์ได้ข้าวกล้ามาทั้งหมดแล้ว แทนที่จะนำไปถวายพระราชาทั้งหมด กลับยักยอกเก็บไว้ที่บ้านของตนเป็นจำนวนมาก นำไปถวายพระราชาแต่น้อย พระราชาตรัสถาม ว่าท่านไปเบียดเบียนพวกพราหมณ์หรือคหบดีหรือเปล่า พราหมณ์ก็ทูลว่า ข้าพระองค์ มิได้เบียดเบียนคนเหล่านั้น แต่ในขณะนี้ข้าวปลาข้าวกล้ามีน้อย ข้าพระองค์จึงเอามาแต่น้อย เพราะเหตุที่พราหมณ์อ้างดังนี้ ภิกษุรูปนั้นจึงกล่าวว่า ท่านนัญชานีอาศัยพราหมณ์และคหบดีปล้นพระราชา คือโกงพระราชา ท่านพระสารีบุตรฟังคำเล่าเช่นนั้นแล้วก็กล่าวว่า ท่านนัญชานีพราหมณ์เป็นผู้ประมาทเสียแล้วเราควรจะไปหา คือไปเตือนท่านนัญชานีพราหมณ์ด้วยเหตุนี้ เมื่อท่านพระสารีบุตร อยู่ที่ทักขินาคีรีชนบท พอสมควรแล้วก็ได้กลับไปที่พัก ที่พระวิหารเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ครั้นเวลาเช้า ท่านพระสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์แล้ว กลับจากบิณฑบาตภายหลัง พัดแล้วได้ไปหาท่านนัญชานีพราหมณ์ถึงที่อยู่ ในขณะที่เขากำลังให้คนรีดนมโคอยู่ เขาก็เห็นท่านพระสารีบุตรเดินมาแต่ไกล ก็ร้องนิมนต์ให้ดื่มน้ำนมสด แต่ท่านพระสารีบุตรปฏิเสธว่า อาตมาฉันเรียบร้อยมาแล้ว อาตมาจะไปพักที่โคนต้นไม้โน้น ท่านพึงตามเราไปที่นั่น ท่านนัญชานีพราหมณ์จึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตร นั่งณที่ควร เมื่อท่านพระสารีบุตรถามว่า ท่านยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่หรือ ท่านนัญชานีตอบว่า ที่ไหนได้ท่านพระสารีบุตร ข้าพเจ้าเป็นผู้ประมาทเพราะต้องเลี้ยงดูมารดาบิดา บุตรภรรยาข้าทาสบริวาร ต้องทำกิจการงานสำหรับมิตรอัมมา ญาติสาโลหิต ตลอดจนแขกผู้จรมา ทำบุญอุทิศ ให้บุพเปตชน บวงสรวงเทวดา ทำราชการให้หลวง แม่กายนี้ก็ต้องให้อิ่มหนำต้องให้เจริญ ท่านพระสารีบุตรฟังแล้วกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา นายนิรยบาล จะพึงฉุดคร่าเขาไปอย่างนงนรกเพราะกรรมนั้น เขาจะขอร้องอ้อนวอนว่า เราประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดา นายนิรยบาลอย่าฉุดคร่าเราไปลงนรกเลย หรือมารดาบิดาจะขอร้อง นายนิรยบาลว่า บทของเราประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งเราทั้งสอง ขอนายนิรยบาลอย่าเพิ่งฉุดคร่าเขาไป ลงนรกเลย นายนิรยบาลจะฟังคำขอร้องของเขาหรือไม่ ท่านนัญชานีพราหมณ์กล่าวว่า แม้ผู้นั้นจะคร่ำครวญมากมายประการใด นายนิรยบาลก็ต้องโยนเขาลงนรกจนได้ จากนั้นท่านพระสารีบุตร ได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงถามว่า บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา ก็ประพฤติชอบธรรม ประพฤติถูกธรรมอย่างไหนจะดีกว่ากัน ประเสริฐกว่ากัน ท่านนัญชานีพราหมณ์ก็ตอบว่า ผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา ไม่ประเสริฐเลย ส่วนผู้ประพฤติชอบธรรม ประพฤติถูกธรรม เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา ประเสริฐกว่า ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า การงานอย่างอื่นที่ชอบธรรม ซึ่งหลายคนทั้งหลายอาจเลี้ยงดูมารดาบิดาได้ ไม่ต้องทำกรรมลามก เป็นบุญเป็นกุศลมีอยู่ กรรมที่ชอบธรรม เป็นบุญเป็นกุศลนั้น ก็คือกรรมที่สุจริตทางกายสาม ทางวาจาสี่ ทางใจสาม รวมเป็นสิบ ซึ่งก็คือประพฤติแต่กุศลกรรมบทสิบประการนั่นเอง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น ไม่มีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ส่วนการเลี้ยงชีพที่ผิดศีลธรรม ก็ได้แก่เลี้ยงชีพด้วยอกุศลกรรมบทสิบประการ อันตรงกันข้ามกับกุศลกรรมบทสิบที่กล่าวแล้วมีการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ จนถึงมิจฉาทิฏฐิ การเลี้ยงชีพในทางที่ผิดนั้น เป็นเหตุให้ตกนรก ก็กุศลกรรมบทสิบประการนี้แหละ ที่ท่านพระสารีบุตรบอกพราหมณ์ว่า เป็นกรรมที่ชอบธรรมควรประพฤติ คือควรกระทำเพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นต้น ท่านนัญชานีพราหมณ์ฟังแล้วก็ชื่นชมอนุโมทนา กราบลาท่านพระสารีบุตรแล้วกลับไป ต่อมาท่านนัญชานีพราหมณ์ป่วยเป็นไข้หนัก ได้สั่งบุรุษคนหนึ่ง ไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแทน แล้วสั่งให้ไปนิมนต์ท่านพระสารีบุตรมาที่บ้าน ด้วยว่าเขาป่วยหนัก ไม่สามารถจะไปหาท่านพระสารีบุตรเองได้ ท่านพระสารีบุตรก็ได้มาตามคำนิมนต์นั้น เมื่อมาถึงถามพราหมณ์ว่า ยังพออดทนต่อทุกขเวทนาได้หรือไม่ พราหมณ์ตอบว่า ข้าแต่พระสารีบุตร ข้าพเจ้าทนไม่ไหว ทุกขเวทนากล้านัก ไม่ทุเลาลงเลย ชีวิตของข้าพเจ้าเห็นจะเป็นไปไม่ได้ ลมเสียดแทงศีรษะกล้านัก ดุจบุรุษมีกำลังเอาเหล็กแหลมคมกดศีรษะ เวทนาในศีรษะของข้าพเจ้าทุกข์เหลือทน เหมือนนายโคคาดเอามีดสำหรับเชือดเนื้อโค มาเชือดท้องข้าพเจ้าฉะนั้น ในกายของข้าพเจ้าร้อนเหลือเกิน ดุจบุรุษมีกำลังมากสองคน ช่วยกันจับบุรุษมีกำลังน้อยกว่าคนละแขน รมย่างไว้บนฐานเพลิงฉะนั้น ข้าพเจ้าทนไม่ไหว ทุกขเวทนากล้านัก ทวีขึ้นไม่ลดลงเลย ท่านพระสารีบุตรถามว่า นรกกับกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ตอบว่า กำเนิดสัตว์เดรัจฉานดีกว่า ท่านพระสารีบุตรก็ถามต่อไป ว่ากำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กับปิติวิสัยไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ตอบว่า ปิติวิสัยดีกว่า ปิติวิสัยคือภูมิเปรตผู้ถูกทรมานด้วยความหิวโหยอยู่เสมอ ท่านพระสารีบุตรถามต่อไปว่า ปิติวิสัยกับมนุษย์ไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ตอบว่า มนุษย์ดีกว่า ท่านพระสารีบุตรถามอีกว่า มนุษย์กับเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ตอบว่าเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกาดีกว่า ท่านพระสารีบุตรก็ถามอีกว่า เทวดาชั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ จนถึงปรนิมมิตสวัตตี เทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตีกับพรหมโลกไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ย้อนถาม ว่าท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าพรหมโลกหรือ ท่านพระสารีบุตรได้ฟังพราหมณ์ถามเช่นนั้น ก็คิดว่าพราหมณ์นี้น้อมใจไปพรหมโลก เพราะฉะนั้นเราจะแสดงทางไปพรหมโลกแก่เขา เมื่อท่านคิดดังนี้จึงบอกให้พราหมณ์ตั้งใจฟัง เราจะแสดงทางเพื่อความเป็นสหายของพรหม ด้วยการแสดงการเจริญพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ภิกษุในธรรมวินัย มีใจประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องขวา ตลอดโลกทั่วสัตว์ ทุกหมู่เหล่าเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั่วหน้า ในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยเมตตา อันไพบูลย์เป็น มหัคคตะ หาประมาณมิได้ มหคตะ หมายถึงสภาวะอันยิ่งใหญ่ของคนเรา ที่สามารถข่มกิเลสได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ข้อนี้เป็นทางเพื่อความเป็นสหายของพรหม แล้วก็แสดงการเจริญกรุณา มุทิตาและอุเบกขาโดยทำนองเดียวกันว่า ล้วนเป็นทางเพื่อความเป็นสหายของพรหม เมื่อท่านพระสารีบุตรแสดงไปพรหมโลก แก่ท่านนัญชานีพราหมณ์อย่างนี้แล้ว ท่านนัญชานีพราหมณ์ได้กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ขอท่านจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเสียงกล้าวตามคำของข้าพเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านนัญชานีพราหมณ์ป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเสียงกล้าว ท่านพระสารีบุตร ก็นำความนั้นมากราบทูลพระผู้มีพระภาค ตามคำของพราหมณ์ และเมื่อท่านนัญชานีพราหมณ์ทำกาละแล้ว ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นต่ำ พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า สารีบุตร ได้ประดิษฐานพราหมณ์ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อกิจที่ควรทำให้ยิ่งไปกว่านี้ยังมีอยู่ นั่นคือการแสดงอริยสัจสี่ อันจะทำให้พราหมณ์ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก แต่การไปสู่พรหมโลกทั้งที่ยังเป็นปุถุชนนั้น ยังจะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดชดใช้กรรมอีกต่อไป ไม่อาจล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ ท่านพระสารีบุตรก็ทูลให้ทราบ ว่าที่ท่านมิได้แสดงอริยสัจสี่นั้น เป็นเพราะท่านเห็นว่าพวกพราหมณ์มักน้อย ไปพรหมโลก จึงได้แสดงทางเพื่อปลายพรหมโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ท่านนัญชานีพราหมณ์ทำกาละไปเกิดในพรหมโลกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป เมื่อท่านพระสารีบุตรจะแสดงธรรมแม้แต่คาถาเดียว ท่านก็มีได้แสดงธรรมที่นอกไปจากอริยสัจสี่ ทั้งนี้เพราะท่านมีปัญญามาก ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเช่นนั้น ท่านก็เข้าใจและทำตาม การประพฤติชั่ว การประพฤติไม่ชอบธรรม เพื่อมารดาบิดาหรือบุตรภรรยา เป็นเหตุนำไปนรก จึงไม่ควรกระทำ เพราะสัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมชั่ว ก็ต้องรับผลชั่วโดยไม่มีข้ออ้างใดๆ เพราะถึงจะอ้าง นายนิรยาบาลก็ไม่ยอม โดยเฉพาะข้าราชการนักการเมือง อาศัยตัวบทกฎหมายประพฤติมิชอบ ทำการทุจริตโกงกิน กินบ้านกินเมืองเพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ครอบครัว พวกพ้อง เมื่อกระทำการละจากโลกนี้แล้ว หากแม้นจะได้รับความเมตตา จากพระสาวกอรหันต์มาโปรดให้ไปสวรรค์หรือพรหมโลก แต่กรรมชั่วก็ไม่ได้มาลายหายไป เมื่อสิ้นผลแห่งกรรมดีเมื่อไร ก็ต้องยอม ตกลงไปสู่อบายภูมิ มีทุกขติเป็นที่ไปชดใช้กรรมอยู่